กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับสำหรับตอนพิเศษ ของเหยื่อของพี่เสือหรือเสือล่าเหยื่อนะครับ ตอนพิเศษนี้เป็นของป้าสิงห์กับหมอน้ำครับเดินทางมาถึงบทที่สองกันแล้ว บทนี้มีชื่อว่า การตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ว่าแต่เอ๊ะ ความผิดพลาดในครั้งนี้ เป็นความผิดพลาดของใครกันนะ โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลุงไพศาลเป็นแค่เลขาส่วนตัว ของคุณพ่อของคุณสิงห์ และเป็นเลขาส่วนตัวของคุณสิงห์ในเวลาต่อมาหลังจากที่พ่อกับแม่ของเขาเสียชีวิตไปแล้ว นำซ้ำตัวเขาเอง ยังถูกน้องชายคนเล็ก เรียกว่าป๋าอีกด้วย คนบ้านนี้ ชอบทำอะไร ซับซ้อนกันจริงๆเลย หลังจากที่ตอบตกลงเรื่องที่เข้าไปดูแลญาติผู้ใหญ่ของฤทธารัตนอนันต์ไปแล้ว คุณหมอที่แสนดีอย่างหมอน้ำ ก็ต้องมานั่งกลุ้มใจเกี่ยวกับตารางเวลาของชีวิตตัวเอง มาถึงตอนนี้ เพิ่งรู้ว่าการห่วงหน้าพะวงหลังมันเป็นยังไง เงินเดือนก้อนใหญ่ถูกโอนเข้ามาในบัญชีล่วงหน้าเพื่อกดดัน จนในที่สุด เขาก็ต้องตัดสินใจ รับงาน จากนั้นความหนักใจทั้งหมดมันถึงได้ตกมาอยู่ที่เขา ไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดนั้นหรอกนะ ถึงแม้ว่ามันจะมากแบบที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน เพราะอยากจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของหมอผู้แสนดีอย่างเขา ตัวเขาเอง ก็เลยต้องตั้งใจทำให้เต็มที่ต่างหากล่ะ วันแรกที่น้ำเจอกับคนไข้เคสพิเศษของตัวเอง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอีกฝ่ายกำลังป่วยอยู่ สีหน้าดูดี สุขภาพแข็งแรงกว่าคนป่วยผู้สูงวัยในโรงพยาบาลทุกคนด้วยซ้ำไป นี่ป่วยอยู่เหรอ ถามจริงๆ คนไข้มีอะไรอยากจะบอกกับหมอ เกี่ยวกับอาการของตัวเอง หรือว่ามีอะไรสงสัยเกี่ยวกับโรคที่เป็นอยู่ไหมครับ คนเป็นหมอก็ต้องศึกษาข้อมูลของคนไข้ มาก่อนที่จะรับงานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ คุณหมอ น้ำเสียงนุ่มทุ้มแต่สำเนียงภาษาที่ใช้ในประโยคค่อนข้างไม่ลื่นหูณภัทรเงยหน้าขึ้นมองคนที่เพิ่งเดินเข้ามา มาถึงได้ ก็เอ่ยวาจากวนประสาท เอาจริงๆถ้าคุณไม่ชอบขี้หน้าผมขนาดนั้น ก็ไม่ต้องจ้างผมก็ได้ปะ เขาอยากจะถามประโยคนี้กับอีกฝ่ายจริงๆเลยเบื้องต้นสุขภาพของคนไข้ค่อนข้างแข็งแรง โดยรวมแล้วไม่มีอะไรน่าห่วง เพียงแต่สิ่งที่หมออยากทราบคือสภาพจิตใจของคนไข้มากกว่า ญาติคนไข้ไม่ก้าวก่ายหมอนะครับ สิงห์เผยสีหน้าเจ้าเล่ห์ขึ้นมาทันที เป็นครั้งแรกที่น้ำเห็นสีหน้ารูปแบบอื่นของอีกฝ่าย หน้าขนลุกไม่น้อย ที่หลังจากนั้น นักธุรกิจหนุ่มหล่อรวยเพอร์เฟกที่อยู่ตรงหน้า เอ่ยคำขอโทษกับเขา ด้วยน้ำเสียงเจ้าชู้แปลกๆ ขอโทษด้วยนะครับ คุณหมอ นั่นคือคำพูดก่อนที่ฤทธารัตนอนันต์จะผุดรอยยิ้มมุมปากออกมา ฮะ บ้าจริง นับตั้งแต่อกหักมา ก็ปณิธานว่าจะไม่สนใจเรื่องผู้ชายอีกแล้วแท้ๆเลย ผลการตรวจสุขภาพของคนไข้ในการดูแลของหมอน้ำโดยรวม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงยกเว้นเรื่องความดันที่สูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เขาไล่ดูผลตรวจย้อนหลังมาตลอดทั้งปี น้ำตาลในเลือดและความดันสูงมาตลอดไม่เคยลด น้ำตาลในเลือดถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็น่าจะช่วยได้ แต่ทว่า เรื่องความดันโลหิตสูง การพักผ่อนกับความเครียดที่มีผล ไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร มีอาการเวียนหัวหรือหน้ามืดบ้างไหมครับ มีบ้างครับ มีบ้าง หรือมีมากครับ ให้ตอบอีกที หมอขอถามอีกทีนะครับ มีบ้าง หรือมีมากครับ ความจริงหมอน้ำไม่ต้องแวะเข้ามาบ่อยก็ได้นะครับ ผมรู้ว่าหมอคงยุ่งกับคนไข้ที่โรงพยาบาล คุณลุงยังไม่ตอบ หมอเลยนะครับ คุณลุงตอบไม่ตรงคำถามนะครับ น้ำขอเรียกคุณลุงนะครับ ได้สิครับ เชิญตามสบายครับคุณหมอ ถ้าอย่างนั้น เรามาเป็นคุณลุงกับคุณหลานกันนะครับ โอเคนะ ไพศาลฉีกยิ้มกว้างอย่างเอ็นดู ในความเอาใจใส่ และความต้องการสร้างความสนิทสนมของคนเป็นหมอ ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มพูดคุยกันให้มากขึ้น และยอมเปิดใจคุยกันในหลายๆเรื่อง หมอหนุ่มพูดคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนๆ แต่คำพูดคำจากลับเป็นผู้ใหญ่เกินตัว มีวิธีการพูดที่สุภาพและน่าเชื่อถือ ในขณะเดียวกันก็มีเหตุผลจนน่าหลงไหล บรรยากาศริมสระว่ายน้ำในขณะนี้จึงเต็มไปด้วยความชื่นมื่น ผมคิดถูกแล้วใช่ไหมครับ ที่ให้คุณหมอมาดูแลคุณลุงอ๋อคุณท่าน พักนี้ กลับบ้านมาไวนะครับ เพราะผมต้องการที่ปรึกษา เชิญคุณหมอไปพักผ่อนก่อนนะครับ ผมมีเรื่องต้องปรึกษากับคุณลุง ญาติคนไข้ ขออนุญาตนะครับคุณหมอ น้ำอยากจะกรอกตามองบนไปสักสิบรอบ แล้วค่อยกลับมาตอบอีกฝ่าย ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าของคุณท่านยังหนุ่มแห่งบ้านรัตนอนันต์มันช่างเจ้าเล่ห์เพทุบายจนหน้าหมั่นไส้ ในเมื่อพูดถึงขนาดนี้แล้วคุณหมออย่างน้ำจะหน้าด้านอยู่ต่อไปได้ยังไงกันเล่า เขายอมถอยออกไปให้ห่าง เพื่อให้คนไข้ กับญาติได้พูดคุยกันสนทนากันตามที่ร้องขอ มาถึงตอนนี้ เขาพบสาเหตุหลักที่ทำให้ที่ปรึกษาวัยเกษียณอย่างไพศาลความดันขึ้นไม่ลงเพราะปลงไม่ได้แล้วล่ะ บอกคุณฤทธารัตนานันท์ด้วยนะครับ ว่าเสร็จธุระจากนั้นแล้ว หมอขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ น้ำเดินไปบอกกับผู้ชายที่ยืนถือเอกสารอยู่ในมือ เดาว่าคงเป็นลูกน้องคนสนิทของอีกฝ่าย พูดจบแล้วก็ยืนรออยู่พักหนึ่ง ลูกน้องของสิงห์ก็เดินกลับมาบอกว่าให้เขาเข้าไปรอที่ห้องรับแขก หมอน้ำลุกขึ้นทันทีที่เห็นเจ้าของบ้าน เดินเข้ามาในห้องรับแขก หลังจากที่นั่งรออีกฝ่ายอยู่พักใหญ่ สิงห์จึงได้ผายมือให้คุณหมอประจำบ้านนั่งลงทันที พร้อมๆกับตัวเขาเอง ว่ามา ผมมีเวลาไม่มาก แต่ถ้าจะคุยเรื่องค่าตัวของคุณ ก็ไม่ต้องพูดต่อ เพราะผมคิดว่า ผมให้คุณมากพอแล้ว ขออนุญาตกรอกตาก่อนตอบ นี่เป็นผลตรวจสุขภาพของคุณลุง ตั้งแต่ต้นปี จนถึง ปัจจุบัน และก็ของปีที่แล้วทั้งปี ความดันสูงต่อเนื่องไม่มีลดลงเลยสักเดือน ผมขอสันนิษฐานว่า อาจเกิดจากความเครียด หรือความกดดันอะไรบางอย่าง แล้ว คือ คุณฤทธาครับ โรคต่างๆจะกำเริบขึ้นมาได้ นอกจากจะเกิดจากอาหารที่ทานเข้าไป ก็ต้องเกิดจากความเครียดได้นะครับ แล้ว ผลตรวจนี้ชี้ให้เห็นได้ว่า ความเครียดสะสมของคุณลุงทำให้ความดันของท่านไม่เคยลดลงเลย แล้ว ผมรู้ว่าคุณเข้าใจที่ผมพูด เข้าใจ เข้าใจว่าผมจ้างคุณมาแล้ว และก็จ้างมาแพงมากด้วย เพราะฉะนั้น ผมจะยกหน้าที่ของการรักษาอาการป่วยของคุณลุง ให้เป็นหน้าที่ของคุณหมออย่างคุณ ญาติคนไข้ ขอตัวนะครับ คุณหมอ พูดจบแล้วฤทธารัตนอนันต์ก็ลุกพรวดขึ้น กระชับเสื้อสูทของเขาเข้ามาติดกระดุมหนึ่งเม็ด จากนั้นก็เดินจากไปไม่หันหลังกลับณภัทรได้แต่อ้าปากค้าง เพราะพูดอะไรไม่ออก ไอ้ที่เขาพูดมันก็ไม่ผิดหรอก ไม่ผิดเลยสักนิด เพียงแต่ตอนนี้คนที่เครียดมันกลับเป็นตัวเขาแทนต่างหาก ในเมื่อเครียดก็ย่อมต้องหาวิธีปลดปล่อยให้หายเครียด นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้มานั่งจิบ แอลกอฮอล์เคล้าเสียงเพลงแบบนี้ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่มีใครมาทำให้หายเครียด ในวงเล็บนะ บรรยากาศในผับหรูที่น้ำมานั่งอยู่เพียงลำพัง บอกตามตรงว่าสถานที่แห่งนี้ถูกใจเขามาก อยากจะมอบโล่รางวัลให้กับเจ้าของร้านเลยทีเดียว ที่ออกแบบผับกึ่งร้านอาหารได้น่านั่ง จนอยากจะยกให้เป็นร้านประจำของตัวเองสำหรับคนที่มักมาเที่ยวคนเดียวจนชินแล้ว อย่างคุณณภัทรใจอารี ที่นี่ถือว่าเป็นเหมือนสวรรค์บนดิน ถึงแม้ว่าราคาจะแพงหน่อย แต่ระดับเงินเดือนหมออย่างเขาก็พอเที่ยวไหว แขกเรือในร้านคืนนี้หนาหูหนาตาเป็นพิเศษสำหรับคืนวันเสาร์ เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับสิงห์ที่จะเข้ามาเยี่ยมเยือนดูแลและตรวจเช็คตามประสาคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ร่างสูงโปร่งอยู่ในชุดลำลองแบบสบาย เป็นอย่างนี้เพียงแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เขากวาดสายตามองไปรอบๆชื่นชมกับผลผลิตของตัวเองที่สร้างขึ้นมาเองกับมือ อย่างน้อยก็ถือเป็นการพักผ่อนหย่อนใจไปในตัว บรรยากาศในนี้มองไปทางไหนก็รื่นหูรื่นตาไปหมด แต่ทว่าสายตาคมดุก็บังเอิญไปสะดุดอยู่กับร่าง เพรียวบางของใครบางคนเข้าพอดี ไปเรียกไอ้ส่งมาพบฉัน คำสั่งถูกถ่ายทอดออกไปยังผู้ที่ถูกเรียกตัว ให้รีบเข้ามาหาผู้เป็นนายด้วยความไวแสง จากนั้น บุญส่งก็คงคำนับให้กับคุณท่านแห่งรัตนอนันต์อย่างนอบน้อม ไอ้ส่งมาแล้วครับคุณท่าน มีอะไรให้ผมรับใช้เหรอครับ มึงไปขอไลน์ผู้ชายคนนั้นไหมกู แล้วอย่าให้เขารู้ ว่าใครเป็นคนขอ ได้เลยครับท่าน ขอ ขอเบอร์ผู้ชาย เอ๋ นั่น นั่นหมอน้ำนี่ครับ ใช่ รีบไป รับทราบครับ บุญส่งตรงดิ่งเข้าไปหาหมอน้ำทันทีตามคำสั่ง ลูกน้องในสังกัดของตระกูลรัตนอนันต์นั้นมีมากหน้าหลายตา จ้างให้คุณหมอผู้แสนดีอย่างณภัสใจอารี ไม่มีทางจำใครได้นอกจากคนไข้กับญาติของคนไข้ของเขา สวัสดีครับ มาคนเดียวเหรอครับ อ๋อ อ๋อ ครับ งั้น ผมขอ ไลน์ได้ไหมครับ พอดีเพื่อนผมเขาก็มาคนเดียวเหมือนกัน งั้นก็ให้เพื่อนคุณ มาขอเองนะครับ ถ้าไม่มาขอเอง ก็ไม่ต้องเอา โห โหดจังเลยนะครับเนี่ย แสดงว่าถ้าเขามาขอเอง จะให้ใช่ไหมครับ แบบนั้น ก็ต้องขอดูเบ้าหน้าก่อนครับ เมื่อถูกคุณหมอ ตอกหน้าจนหงายเงิบกลับไปหาเจ้านาย แบบแทบจะไม่ทัน เสียงหัวเราะแผ่วเบา ถึงกับถูกเปล่งออกมาจากลำคอเป็นครั้งแรก ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกฝ่ายมีอะไรดี ถึงได้ดึงดูดให้ปีศาจ แสนร้ายกาจเย็นชาอย่างเขาสนใจขึ้นมาได้ ตอนแรก ก็แค่ นึกอยากสนุก อยากจะเล่นแค่ขำๆแต่ทว่า กลับเหมือนมีอะไรบางอย่างนำพาร่างหนาของสิงห์ ให้ลงมายืนอยู่ตรงนี้ เพื่อนบอกว่า ให้มาขอเอง จะให้ไลน์ใช่ไหมครับ ผมว่าเพื่อนคุณคงเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ เพราะผมบอกว่า ต้องขอดูเบ้าหน้าก่อน หมอน้ำตอบกลับอีกฝ่ายไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองเบ้าหน้าของคนตั้งคำถามอย่างที่พูด แต่แล้วสายตาเย่อหยิ่งที่มองส่งไปที่ ใบหน้าของอีกฝ่าย กับค้างเติ่งอยู่ตรงนั้น เมื่อใบหน้าหล่อคล้ามคลมที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้น ก็คือ ใบหน้าของ คุณสิงห์ คุณหมอผู้แสนดีทำอะไรไม่ถูก คิดได้อย่างเดียวคือรีบดีดตัวหนีด้วยความไวแสง แต่ทว่า คนที่ไวแสงสูงยิ่งกว่าคือคนที่รีบคว้าแขนของเขาเอาไว้ต่างหาก กลัวผมมากขนาดนั้น ถึงกับต้องรีบหนีเลยเหรอ ทำไมผมต้องกลัวคุณ ก็เห็นตกใจ จนต้องหนีเลยนี่ครับ ก็แค่ตกใจ ใครมันจะคิดว่าคนอย่างคุณจะมาเที่ยวกับเขาเป็นด้วย ผมไม่ได้มาเที่ยว ผมมาทำงาน คุณนั่นแหละ ที่มาเที่ยว ทำไม เป็นหมอมาเที่ยวที่แบบนี้ไม่ได้หรือไง ผมยังไม่ได้ว่าอะไรคุณเลย ร้านของผม ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกระดับชั้นอยู่แล้ว ร้านคุณ ฮ่า โลกมันกลมแท้ๆ บุญทรง เอาเหล้ามาเปิดปลอบใจแขกคนพิเศษของฉันหน่อย ถือว่าผมเลี้ยงปลอบขวัญคนขี้ตกใจก็แล้วกันนะครับ ณภัทรเบือนหน้าหนีไปมองทางอื่นทันที พร้อมๆกับที่แอลกอฮอล์ที่ถูกสั่ง มาจากคุณเจ้าของร้าน ก็เหาะมาเสิร์ฟทันทีราวกับร่ายมนต์เสกมา จากนั้นแขกพิเศษของรัตนอนันต์ ก็กระดกแอลกอฮอล์เป็นน้ำเปล่า ส่วนเจ้าของร้าน ส่วนเจ้าของเหล้าแรงก็ไม่คิดจะช่วยดื่มเลยสักนิด เอาแต่นั่งจ้องหน้า ราวกับว่าจะคอยลุ้นว่าเขาจะน็อกเมื่อไหร่ อันว่าความผิดพลาด มีหรือที่ใครในโลกกลมๆใบนี้จะไม่เคยทำอะไรผิดพลาด แต่สิ่งที่พลาดที่สุดในชีวิตของหมอน้ำก็คือ การนำพาตัวเองให้มารู้จักกับผู้ชายที่ร้ายกาจคนนี้ ฤทธา รัตนอนันต์ หนุ่มหล่อนักธุรกิจวัย สามสิบเจ็ด นักฉวยโอกาสอันดับหนึ่งแห่งประเทศ กำลัง นอนอมยิ้มละมุนที่มุมปาก ในขณะที่เฝ้ามองคนที่ติดอยู่ในอ้อมแขนของตัวเอง เขาคนนั้นคือณภัทรใจอารี หมอหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด คุณหมอผู้แสนดี ที่เขาจ้างมาให้ดูแลญาติผู้ใหญ่ที่ตัวเองนับถือ เขากับอีกฝ่ายอายุห่างกันสิบปีพอดิบพอดี แต่อะไรมันก็ไม่เป็นอุปสรรคขอแค่เขาต้องการ ไม่บ่อยนักที่จะลงมือกับใคร และไม่บ่อยนักที่จะต้องการใคร คุณ คือคนที่ถูกเลือก ว่าแล้วก็ยิ่งสวมกอดร่างเปล่าเปลือย ให้แน่นยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าความผิดพลาดที่สุดในชีวิต คราวนี้ รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นความผิดพลาดของใคร แต่จะว่าไปอาจจะไม่ใช่ความผิดพลาดก็ได้นะ เรามาติดตามลุ้น เรื่องราวความรัก อุปสรรค รอยยิ้ม หรืออาจจะมีน้ำตา เรามาติดตามลุ้นกันว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง พบกันใหม่ในตอนพิเศษของป้าสิงห์กับหมอน้ำได้ในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ ช่องนิยายวายที่ทุกคนรอคอยที่จะรับฟังกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ